ก่อนหน้านี้หลายคนช่วงโควิด
ครับ
หลายคนก็แซวบอกอะไรนะเอาปืนไปสู้กับไวรัสจะทำยังไง
ครับ
ตอนนี้จะเอาอาวุธไปสู้กับน้ำมันจะเหมาะสมกับเหตุการณ์หรือเปล่าแต่เดี๋ยวไปดูโครงสร้างก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
ท่านนายกอนุทินชาญวีรกูลนะครับเป็นคนที่บัญชาการสูงสุดเลย เพราะว่าท่านเป็นหัวหน้าฝ่ายบริหารครับ
ครับ
แล้วก็อันนี้ก็คือตามพรกฉุกเฉินนะครับ
ครับ
มีการประกาศให้ผู้บัญชาการทหารสูงสุดครับเป็นผู้รับผิดชอบแก้ไขสถานการณ์นะครับ อันนี้อย่างที่บอกไปตอนต้นว่าอยู่ในพื้นที่จังหวัดสงขลาตั้งแต่เมื่อวานนี้
ครับ
25 พฤศจิกายนยาว 3 เดือนไปจนถึง 25 กุมภาพันธ์ก็เต็มแม็กกันไปเลย
ครับ อืม
อำนาจหน้าที่ก็คือว่าทุกหน่วยงานทุกกระทรวงที่เกี่ยวข้องนะครับถูกโอนไปเป็นอำนาจของท่านนายก
เป็นการชั่วคราว
เต็มๆ ครับชั่วคราวนะครับแล้วก็มีการตั้งวอลลุ่มมีการตั้งศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินอุทกภัยทำหน้าที่ก็คือบูรณาการข้อมูลจัดการทรัพยากร
ครับ
เพราะว่าอันนี้ก็ตามพรกฉุกเฉินว่าก็สามารถใช้ทรัพยากรได้มีการดึงงบเข้ามาช่วยได้
ครับ อืม
มีผู้บัญชาการส่วนหน้าผู้กองธรรมนัสพรหมเผ่านะครับรองนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ครับ
ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์บริหารจัดการน้ำในสถานการณ์ภัยพิบัติทางธรรมชาติมีบิ๊กเล็กครับรัฐมนตรีว่าการกลาโหมพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์มีคุณพิพัฒน์รัชกิจประการรองนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
ครับ ครับ
อันนี้เดี๋ยวเราไปคุยกันเลยว่าเอ๊ะการตั้งพรกมาและหลายคนอาจจะแซวว่าเอาอาวุธสู้กับน้ำได้ไหมหรือตั้งขึ้นมาเนี่ยมันจะช่วยได้มากน้อยแค่ไหนครับพูดคุยกับรองศาสตราจารย์ดร.ปณิธานวัฒนายากรนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญเรื่องความมั่นคงและการต่างประเทศสวัสดีครับอาจารย์ครับ
อืม ครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณประกรณ์ครับ คุณอติชาติครับ
ครับ
ครับ
อาจารย์ขออนุญาตแซวนิดนึงก็แล้วกันเมื่อตอนโควิดหลายคนบอกแหมจะเอาปืนไปสู้กับไวรัสจะปราบกันยังไงแต่คนที่มีอำนาจหน้าที่เขาก็คงเห็นประโยชน์แหละรอบนี้ก็เลยเอาพรกฉุกเฉินมาสู้กับปัญหาอุทกภัยกันอีกรอบหนึ่งมันเป็นยังไงอาจารย์ครับพอเหมาะพอสมไหมมันบริหารจัดการได้ยังไงเพราะว่าอุทกภัยกับความมั่นคงมันเรื่องเดียวกันเหรอฮะ
ครับ
ครับก็จริงๆเป็นเรื่อง ที่อยู่ในหมวดของความมั่นคง
อืม
ทางด้านน้ำนะครับ แต่ว่า water security
ครับ ครับ
ซึ่งมีระบบอยู่ทั้งในประเทศไทยแล้วก็ทั้งในต่างประเทศนะครับ ก็คล้ายๆกับความมั่นคงทางด้านสาธารณสุขนะครับ ก็คือ
ฮะ
health security ก็มีระบบนะครับก็อยู่ในการบริหารจัดการนะครับ ทั้งระบบปกติ แล้วก็ระบบพิเศษนะครับ ของเราก็มีเหมือนกันนะครับ การที่เรามีระบบ
ครับ
การป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยมานานแล้วนะครับ ตั้งแต่ปี 2550 ก็จะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงจน มีการ ยกระดับขึ้นมาเมื่อปีที่แล้วนะครับ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นระบบ ในการบริหารจัดการนะครับ ถ้าใครเข้าไปดูในส่วนนี้ก็จะเห็นชัดเลยนะครับว่า มีคณะกรรมการป้องกันและบรรเทาภัยพิบัติแห่งชาติ ซึ่งมีหน้าที่ที่จะทำแผนและประเมินแผน
ครับ
แล้วก็สั่งการนะครับ มีกรรมการอยู่ประมาณ 18 คนบวกกับผู้ทรง 5 คนนะครับ ที่จะต้องเฝ้าระวัง
ครับ
แล้วก็มีการแจ้งเตือน ไปยังท้องถิ่นอย่างที่ท่านอาจารย์เสรี สุภราทิตพูดเมื่อสักครู่แต่ว่าที่สำคัญก็คือว่าถ้าไม่สำเร็จนะครับแล้วก็เกิดวิกฤตก็จะต้องกลับไปใช้ ระบบพิเศษก็คือใช้อำนาจของพระราชบัญญัติป้องกันและแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับ
ครับ
ฉุกเฉินร้ายแรงก็เป็น2ระบบที่คู่กันไปนะครับแล้วก็จริงๆก่อนที่จะไปพรกฉุกเฉินคุณประกรณ์คุณอ้ำก็คงทราบดีมีพรบความมั่นคงอีกส่วนหนึ่งอยู่ด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ครับ
ที่จะเป็นส่วนตรงกลางเพราะฉะนั้น ถ้าระบบปกติไม่ทำงานแล้วเกิดต้องใช้ ส่วนพิเศษซ้ำซ้อนเข้าไปก็ต้องระวังนะครับว่าจะทำงานได้จริงหรือไม่ในกรณีนี้จริงๆแล้วเนี่ยเมื่อกี้ที่คุยกันว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยเป็นประธานของคณะกรรมการป้องกันและบรรเทาภัยพิบัติคือต้องป้องกันด้วยนะครับกพพชเนี่ยนะครับอาจจะต้องสั่งการลงมาที่กระทรวงมหาดไทยนะครับแล้วก็กลไกก็จะ
ครับ
สั่งการไปที่ท้องถิ่นในหมวดที่2นะครับจริงๆพรบนี้ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับแล้วก็ถ้าทำตามโครงสร้างเนี่ยก็จะไม่ต้องใช้ส่วนพิเศษนะครับก็คือเมื่อเฝ้าระวังแล้วเนี่ยนะครับเห็นแล้วว่าจะมีปัญหาก็บูรณาการเลยนะครับมีมาตราเฉพาะให้มีการบูรณาการมีการสั่งตั้งผู้บัญชาการแล้วก็สั่งตั้งอนุจังหวัดนะครับแล้วก็เข้าไปสู่หมวด2ในการปฏิบัติในการป้องกันผอ.ท้องถิ่นใช่ครับ
ครับ ครับ
ในระดับท้องถิ่นอย่างเช่นอบจ.ระดับผู้ว่าก็จะต้องนะครับทำงานประสานกันคือพูดง่ายๆว่าจะต้องรองรับการสั่งการจาก ทางส่วนกลางนะครับแล้วก็มีการ ระบุชัดเจนนะครับว่าจะต้องเอาเจ้าหน้าที่พนักงานอาสาสมัครแล้วก็มูลนิธิเข้ามาร่วมด้วยนะครับอยู่ในหมวดที่4ชัดเจน
ครับ อืมใช่ครับ
เพราะฉะนั้นโดยปกติแล้วเนี่ยนะครับการใช้พรบป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยก็เพียงพอนะครับในแง่ของโครงสร้าง
ครับ
ในแง่ของกฎหมาย มีอำนาจพิเศษอยู่ด้วยนะครับในหมวดที่5หมวดชดเชยว่า
อืม
การกระทำใดๆนะครับถ้าเป็นเรื่องของความเสียหายก็จะมีการชดเชยเยียวยาแต่ว่าที่พิเศษในพรกฉุกเฉินก็คือว่าในพรกนั้นนะครับก็จะมีการป้องกัน การกระทำผิดของเจ้าหน้าที่เพิ่มเข้าไปด้วยนะครับส่วนการสั่งอำนาจ
ครับ
ก็แน่นอนนะครับผอ.ท้องถิ่นก็มีอำนาจสั่งข้าราชการทุกประเภท ทุกชนิดนะครับมีการสั่งใช้อาคารได้ใช้เครื่องมือสื่อสารได้นะครับสั่งห้ามไม่ให้เข้าพื้นที่ได้แต่ว่าอำนาจของพรบป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยก็จะน้อยกว่าพรกฉุกเฉินนะครับที่สามารถประกอบกำลังแล้วก็สั่งค่อนข้างเข้มข้นก็หมายความว่าคุณประกรณ์ครับคุณอติชาติครับ
ครับ ครับ
ครับ
ระบบปกติก็น่าจะล้มเหลวหรือว่าทำงานได้ไม่ทันท่วงทีนะครับก็เลยต้องไปใช้ระบบพิเศษทีนี้ก็ต้องระวังว่าระบบพิเศษ2ระบบนะครับเรื่องของพรบความมั่นคงแล้วก็พรกฉุกเฉินซึ่งควบคู่กันไปเนี่ยอย่าไปจะไปซ้ำซ้อนกับพรบปกติหรือไม่นะครับอันนี้ก็อาจจะทำให้เกิดความชักช้าเพิ่มเติมขึ้นไปด้วยซ้ำถ้าไม่ระวังแต่ที่ผ่านมา5วันนะครับก็เห็นได้ชัดนะครับว่า
ครับ
พรบป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยยังทำงานได้ไม่เต็มที่นะครับมีปัญหาที่การสั่งการจากส่วนกลางมีปัญหาที่การรับการสั่งการจากส่วนท้องถิ่นแล้วก็การดำเนินการตาม
ครับ
ดุลยพินิจหน้างานของส่วนท้องถิ่นนะครับก็เป็น3ส่วนที่น่าจะเกิดปัญหาขึ้นครับคุณประกรณ์ครับคุณอภิชาติครับ
ครับอาจารย์ครับทีนี้เขาไปตั้งพลเอกอุกฤษบุญยตานนท์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดเนี่ยเป็นหัวหน้าคนที่รับผิดชอบสถานการณ์ฉุกเฉินร้ายแรงที่จังหวัดสงขลาเนี่ยก็มองว่าเอ๊ะมันผิดฝาผิดตัวหรือเปล่าเพราะว่าแกเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะครับก็คืออยู่ในส่วนกลางแต่ว่าเหตุเนี่ยมันเกิดในจังหวัดเดียวแล้วก็พื้นที่หลักๆเนี่ยคือหาดใหญ่ซึ่งมันน่าจะให้ท้องถิ่นนี้มีบทบาทนำมากกว่าทำไมอาจจะไม่ตั้ง
ฮะ
รัฐมนตรีมหาดไทยซึ่งปรากฏว่าดันเป็นคนเดียวกับนายกอีกนะครับแล้วก็แม่ทัพภาคที่4จะตรงกว่าไหมรู้พื้นที่มากกว่าไหมหรือผู้ว่าหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่เนี่ยเพิ่มบทบาทเข้ามาเพราะว่าจะรู้จักพื้นที่รู้ว่าตรงไหนซอกซอยไหนที่จะเข้าไปช่วยคนได้นะฮะ ศูนย์อพยพอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้มันผิดฝาผิดตัวหรือเปล่าครับอาจารย์
คือไม่ผิดแต่ว่าซ้ำซ้อนนะครับเพราะว่าผู้บัญชาการทหารสูงสุดหรือว่าผู้บัญชาการกองทัพไทยเนี่ยในมาตรา
ครับ
6 ของหมวดที่ 1 ของพรบป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเนี่ยเป็นกรรมการอยู่แล้วนะครับเป็นกรรมการอยู่แล้วใน
ครับ <laughs> ใช่ครับ
คณะกรรมการชุดนั้นก็หมายความว่าท่านจะทำสองหน้าที่นะครับ
ครับ
ในปัจจุบันก็คืออยู่ในพรบปกติด้วยแล้วก็อยู่ในโครงสร้างฉุกเฉินด้วยนะครับอันนั้นเป็นเรื่องแรกนะครับที่อาจจะเกิดความซ้ำซ้อนท่านจะต้องแบ่งบทบาทให้ดีแต่ว่าสองใช่ครับคุณประกรณ์นะครับควรจะต้องตั้งผู้บัญชาการ
ครับ
ตามกฎหมายปกตินะครับ
ครับ
ผู้บัญชาการในการแก้ไขสถานการณ์ ที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะนะครับจะเป็นรัฐมนตรีก็ได้จะเป็นแม่ทัพภาคที่ 4ก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็น คนที่มีความชำนาญก็ได้มาดำเนินการควบคุมสถานการณ์โดยตรงนะครับตรงนี้ก็อาจจะทำให้สถานการณ์
ครับ
มีความชัดเจนขึ้นแต่ว่าตรงนี้ที่คุณประกรณ์ถาม เนื่องจากว่าใช้พรกฉุกเฉินนะครับก็เลย
ครับ
อาจจะต้อง นำเอาผู้บัญชาการเหล่าทัพเข้ามาควบคุมกำลังที่จะเข้าไปปฏิบัติการเป็นพิเศษก็เลยมี3โครงสร้างแล้วนะครับตอนนี้
ครับ ครับ
ในเรื่องโครงสร้างปกตินะครับแล้วก็โครงสร้างของผู้อำนวยการเหตุการณ์ท้องถิ่นนะครับที่เป็นผู้บัญชาการต้องสั่งเข้าไปยังอนุของผู้ว่านะครับแล้วก็ยังมีผู้บัญชาการของพรกฉุกเฉิน
ครับ ครับ
อีกหนึ่งโครงสร้างก็น่าไปกังวลเล็กน้อยนะครับว่าถ้า
ครับ
ไม่เข้าใจโครงสร้างเหล่านี้แล้วก็ทำงาน กันในลักษณะที่ต่างฝ่ายต่างอยู่ในแต่ละโครงสร้างอย่างที่รัฐมนตรีบางท่าน ได้ให้ความเห็นไปแล้วในตอนที่ลงหน้างานจริงๆเมื่อวานนี้ก็เห็นได้ชัดนะครับว่ายังไม่เข้าไปในระบบเดียวอาจจะต้องมีการปรับใหม่ให้กลับไปอยู่ในระบบที่เป็นโครงสร้างที่มีเอกภาพเดียวกันทั้งหมดอีกครั้งครับ
ครับ
ครับ
ครับครับอาจารย์ครับ เท่าที่ไปตรวจสอบดูเมื่อวานนี้ก็ได้คุยกับอาจารย์นอกรอบไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับก็คือว่า จุดที่พรกฉุกเฉินเนี่ยมีมากกว่ากฎหมายปกติเนี่ยมันมีอยู่ 2-3 เรื่องก็คือ 1 การสามารถที่จะดึงงบประมาณมาใช้แบบฉุกเฉินได้กับ 2 ก็คือการป้องกันนะฮะหรือการคุ้มครองเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยไม่ให้ถูกฟ้องกลับจากประชาชน2ข้อนี้หรือเปล่าครับที่ทำให้เขาตัดสินใจใช้พรกฉุกเฉินครั้งนี้ด้วยครับอาจารย์
ใช่ครับอันนั้นเป็นส่วนสำคัญที่สุดเลยนะครับว่าถ้าดูตามพรบปกติเนี่ยนะครับค่าตอบแทนต่างๆจะน้อยแล้วก็เข้าใจว่าค่าตอบแทนอัตราใหม่นะครับแล้วก็เงินงบประมาณในส่วนที่ฉุกเฉินเนี่ยยังไม่ได้บังคับใช้นะครับ
ครับ ครับ
เราต้องรอถึงปี 2568 ในส่วนแก้ไขของพรบบรรเทาสาธารณภัยเพราะฉะนั้นเงินงบฉุกเฉินจำนวนมากเนี่ยคงจะต้องมาจากพรกฉุกเฉินอันนี้ก็เป็นหนึ่งในเหตุผลสำคัญนะครับ
ครับ
ที่จะต้อง มีการเร่งรัดเอางบประมาณลงมาเยียวยาแล้วก็เข้าใจว่าคงใช้เวลาแม้แต่ใช้พรกฉุกเฉินนะครับถ้าดูสถานการณ์
ครับ
ไทยสงครามระหว่างไทยกับกัมพูชาขณะนี้ก็ยังหาเบิกจ่ายไม่ได้นะครับอันนี้ก็ยังเป็นปัญหาอยู่นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งครับอีกเรื่องหนึ่งใช่ครับเมื่อวานอย่างเช่น
ครับ
มีเหตุการณ์หน้างานอย่างเช่นมีการใช้อาวุธนะครับ แล้วก็ กับเจ้าหน้าที่ กู้ภัยนะครับตรงนี้ถ้าใช้พรกฉุกเฉินก็สามารถเข้าไปปฏิบัติการได้เลยนะครับ
ครับ
แต่ว่าก็จะต้องระมัดระวังนะครับว่าถ้าเกิดความเสียหายเกิด การใช้อาวุธแล้วเนี่ยนะครับความรับผิดชอบก็จะมีน้อยนะครับของเจ้าหน้าที่นะครับถึงแม้ว่าจะเป็นการป้องกันตนเองหรือว่าเป็นการทำตามหน้าที่อันนี้ก็เป็นความห่วงใยของภาคประชาสังคมมาอยู่เสมอนะครับว่าการใช้พรกฉุกเฉินอาจจะให้อำนาจเจ้าหน้าที่ค่อนข้างมากนะครับในพื้นที่แล้วก็ไม่ได้ยึดโยงกับสภานะครับถ้าหันกลับไปใช้พรบความมั่นคงเนี่ยอาจจะทำให้สภาสามารถเปิดอภิปรายนะครับอย่างทั่วไปโดยไม่ต้องลงคะแนนในเรื่องการปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่เหล่านี้แต่ถ้าเป็นพรกฉุกเฉินก็จะทำไม่ได้และทำได้ยากครับคุณประกรณ์ครับ
ครับ
ครับครับ
อาจารย์ถ้าดูแบบนี้เมื่อกี้อาจารย์พูดถึงเรื่องแผนเนี่ยครับอย่างเมื่อกี้คุยกับอาจารย์เสรีก็บอกว่าคือเราก็สงสัยว่าแผนมีแต่ทำไม่ได้ทำไม่ทันไม่ทำตามแผนหรือแผนไม่มีทีนี้ถ้าเกิดใช้พรกฉุกเฉินบอกว่าไม่ต้องทำแผนเสนอสภาก่อนจริงๆถ้าไปอันอื่นต้องทำแผนก่อนแบบนี้เนี่ยมันยังไงมันต้องรีบจนกระทั่งว่าเราข้ามแผนไปเลยไปดูหน้างานหรือว่าถ้าทำมันไม่มีแผนไม่ทำไมถึงออกมาแบบนี้แล้วมันดูเหมือนว่าจริงๆเราไม่ได้มีอะไรเตรียมการป้องกันไว้เลยอาจารย์
ต้องมีครับต้องมีตามกฎหมายนะครับถ้าไม่ทำก็ถือว่าละเลยละเมิดนะครับตามมาตรา 11 ของพรบป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเนี่ยจะต้องมีแผนทำ
ครับ
ครับ
โดยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับซึ่งจะเป็นหน่วยงานกลางนะครับ
ครับ อืม
แผนที่ต้องมีอยู่แล้วนะครับแล้วก็
ฮะ
เมื่อทำแผนเสร็จนะครับก็จะต้องมีแนวทางในการ แก้ไขปัญหาให้ชัดเจนนะครับในมาตรา 12 ว่าถ้าเกิดเหตุร้ายแบบที่เกิดขึ้นที่หาดใหญ่ซึ่งก็น่าเป็นห่วงนะครับผมเองก็มีญาติพี่น้องอยู่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ขณะนี้ก็ถือว่าวิกฤตนะครับ
ครับ ใช่ครับ
ตรงนั้นก็จะมีแผนในมาตรา 11 12 ชัดเจนนะครับทีนี้ก็ต้องไปตรวจสอบนะครับหลังจากนี้แต่ขณะนี้แน่นอนการช่วยเหลือประชาชนให้ออกมาได้ก่อนเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่สุดนะครับแล้วก็
ครับ
เราเห็นภาพของการเสียชีวิตของประชาชนอย่างที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับอันนี้เป็นเรื่องใหญ่สุดแต่ว่าในที่สุดแล้วเนี่ย ก็ต้องไปดูว่าระบบไม่ทำงานยังไงอย่างที่ท่านอาจารย์เสรีพูดแผนที่มีอยู่แล้วที่ทำกันไว้เป็นประจำแล้วก็เข้าใจว่าคณะกรรมการและป้องกันและ
ครับ
บรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติเนี่ยก็ได้เห็นแผนแล้วนะครับและอาจจะมีการอนุมัติแผนเป็นจังหวะจังหวะไปแล้วก็ต้องดูว่าทำไมแผนนี้นะครับยังไม่ถูกสั่งการนะครับตามมาตราต่างๆในหมวดแรกนะครับให้ ใช้งานได้เลยนะครับแล้วท้องถิ่นเอง ทำไมยังไม่มีการตั้งผู้อำนวยการในระดับท้องถิ่นตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะครับเพื่อที่จะเตรียมการเรื่องเหล่านี้เป็นกลไกอัตโนมัติครับคุณอ้ำครับคุณประกรณ์ครับซึ่งมันต้องเดินตามปกติอยู่แล้วนะครับ
ครับ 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 ครับครับอาจารย์ครับคิดว่าหลังจากผ่านสถานการณ์นี้ไปเนี่ยน่าจะถึงเวลาหรือยังเพราะอาจารย์เนี่ยก็ได้ผ่านมางานความมั่นคงมาหลายยุคนะครับ แล้วก็เคยผ่านการใช้พรกฉุกเฉินมาเองโดยตรงด้วยเนี่ยถึงเวลาแล้วหรือยังที่เราจะต้องมาสรุปบทเรียนแล้วก็เดินหน้าใช้กฎหมายปกติให้มันมีประสิทธิภาพนะครับให้เต็มที่ซะก่อนนะครับเพื่อที่จะให้ทุกฝ่ายมีบทบาทโดยเฉพาะการกระจายอำนาจไปสู่ท้องถิ่นให้มีอำนาจหน้าที่มีความรับผิดชอบและงบประมาณเพียงพอนะครับอาจารย์ครับ
ใช่ครับจริงๆต้องทำ ตั้งแต่ที่มีพรบนี้ตั้งแต่ปี 2550 แล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็ในช่วงหลายวันที่ผ่านมา ก็มีความเป็นกังวลในเรื่องนี้นะครับ
ครับ
หนึ่งในกรรมการของ คณะกรรมการแห่งชาติในเรื่องการป้องกันและบรรเทาภัยพิบัติก็มาจากส่วนงานความมั่นคงที่สำคัญนะครับก็คือสภาความมั่นคงแห่งชาติ
ครับ
ครับ
นะครับก็มีการพูดกันตั้งแต่ สัปดาห์ที่แล้วนะครับว่าสมช.นะครับในฐานะเป็นสมาชิกสำคัญของกรรมการป้องกันและบรรเทาภัยพิบัติเนี่ยควรจะต้องผลักดันควรจะต้องให้ระบบทำงานผ่านพรบนะครับปกตินี้ก่อนนะครับแล้วก็
ครับ
ในอนาคตจริงๆสมช.เนี่ยมีการซักซ้อมแผนเตรียมพร้อมแห่งชาติอยู่เป็นช่วงเป็นช่วงนะครับคุณประกรณ์ครับ
ครับ
คุณอ้ำครับคงต้องกลับไปดูเหมือนกันนะครับว่าการซักซ้อมแผนเตรียมพร้อมแห่งชาติแบบนี้เลยครับอพยพแบบนี้ที่เราเคยเห็นบ้างในช่วงหลายปีที่ผ่านมาทำไมถึงไม่ทำงานในกรณีของหาดใหญ่นะครับและจริงๆเจ้าหน้าที่ของสมช.หลายคน นะครับก็เป็นกังวลในเรื่องนี้ค่อนข้างมากว่า ระบบปกติที่มีอยู่นะครับที่สมช.เป็นสมาชิกอยู่ยังไม่ได้ทำงานเต็มที่ก็คงต้องใช้สมช.เป็นหลักนะครับในการกลับไปดูว่าพรบป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในยามฉุกเฉินแบบนี้ทำไมโครงสร้าง
ครับ
ที่ทำไว้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็มีมาตรการต่างๆไม่ได้เดินไปตามระบบปกติเรื่องงบประมาณเรื่องกำลังคนเรื่องอาสาสมัครนะครับ 2-3 เรื่องใหญ่ๆนะครับก็เป็นเรื่องที่พูดกันมา 4-5 วันนี้นะครับแล้วก็คงจะต้องพูดกันต่อไปครับ
ครับ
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 ได้ครับวันนี้ขอบคุณมากครับอาจารย์ปณิธานครับ
ครับขอบพระคุณครับอาจารย์
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับ
อ่ะทั้งหมด
ผมก็ไปเปิดดูกฎหมายนะไปอ่านดูนะพรบป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเนี่ย
ครับ
คือเขาเป็นกฎหมายที่รองรับ ภัยพิบัติจริงๆเลยนะฮะก็คือว่า
ครับ
ทุกฝ่ายเนี่ยมีอำนาจหน้าที่นะครับและภารกิจที่จะต้องทำเนี่ยตั้งแต่ระดับชาติลงไปถึงระดับจังหวัด
ครับ ครับ
ท้องถิ่นรวมไปถึงจัดระบบอาสาสมัครและจิตอาสาด้วยนะที่มีเขียนในกฎหมายเลย
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ถกเถียงกันมากเพราะว่าจิตอาสาเนี่ยลงไปเยอะแต่ไม่มีการจัดระบบ
ครับ
และไม่รู้จะเข้าไปตรงไหนไม่มีใครนำทางเข้าไปอันนี้คือจริงๆแล้วในกฎหมายเนี่ยมีการให้วางระบบพวกนี้ไว้เลย
ครับแต่เราก็บายพาสนะ
ครับ
ไปใช้แบบพิเศษกว่าก็คือพรกฉุกเฉินเนี่ยนะครับอ่ะหลายท่านเมื่อกี้ผมเห็นมีถามมานะครับว่าจะช่วยอะไรยังไงกันได้บ้างครับ
ครับ ครับ
ทางมูลนิธิเนชั่นนะครับกับเนชั่นทีวีเราก็เป็นสะพานน้ำใจส่งไปกันแล้วกันนะผู้ชมครับ
ครับ
จะพาความช่วยเหลือไปสู่พี่น้องฮะที่อยู่กับในพื้นที่ประสบภัยนะครับก็เป็นศูนย์รับบริจาคจะเป็นสิ่งของเครื่องอำนวยความสะดวกเครื่องยังชีพนะครับก็คือเราก็ให้กำลังใจส่วนหนึ่ง
ครับ
แล้วเดี๋ยวข้าวของก็จะลงไปด้วยนะครับเราก็เดินหน้าโครงการเนชั่นปันน้ำใจช่วยเหลือพี่น้องประชาชนครับใครที่อยากจะช่วยกันก็สมทบทุนผ่านบัญชีได้นะมูลนิธิเนชั่นอาจจะเป็นธนาคารกรุงศรีอยุธยานะครับอันนี้หมายเลขขึ้นหน้าจอแล้วหรือว่าสแกน QR ก็ได้ 333-001-3996 นะครับกสิกรไทยครับ 192-359-7820 โทรมาถามได้เลยท่านผู้ชมครับว่าจะอะไรแบบไหนอย่างไร 023383310 นะครับหรือว่าเข้าไปใน Facebook ของเราก็ได้ทั้งเนชั่นออนไลน์ทั้ง Facebook ของทางมูลนิธิเนชั่นได้หมด